สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับใน EP ที่ 5 สำหรับตัว Basic 3D 3D Printer นะครับ คราวนี้เราจะมาดูในส่วนประกอบของตัว Hot End นะครับ ว่าจะมีส่วนประกอบอะไรสำคัญสำคัญบ้าง แล้วก็เป็นส่วนประกอบที่พื้นฐานที่เราควรจะรู้นะครับ คราวนี้เราจะพักสำหรับตัว B150 ไปก่อน เรายังจะไม่ประกอบ printer นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู พื้นฐาน nozzle อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูส่วนประกอบสำคัญสำคัญนะครับ ว่ามันทำงานยังไงมีส่วนไหนบ้างนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับก็คือ connector connector ตรงนี้เนี่ยจะสามารถแบ่งได้ออกเป็น 2 อย่างคร่าวๆนะครับ ก็คือเป็น pneumatic connector นะครับ อันนี้จะใช้สำหรับระบบ Bowden นะครับ หรือว่าระบบที่ขับทางไกล และจะมีอันนึงที่เป็นรูธรรมดานะครับ อันนี้จะมักจะใช้ในส่วนของ direct drive นะครับ ก็จะมี 2 แบบที่เราเห็นกันบ่อยๆสำหรับตัว connector ตรงนี้ ต่อมานะครับ heat sink heat sink เนี่ยคือจุดระบายความร้อนนะครับ เพื่อไม่ให้ความร้อนจากตรงส่วนอื่นเนี่ยมันเข้ามา ทำให้ filament เนี่ยของเราละลายในส่วนที่มันไม่ควรจะละลายนะครับ แล้วก็จะมีตัว heat sink เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบทั้งมีจากวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมที่เราเห็นบ่อยๆนะครับ หรือว่าจะเป็น copper แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็จะมี part cooling fan นะครับโทษทีครับ เป็น cooling fan สำหรับตัว heat sink นะครับ เป็นตัวที่เอามาช่วยลดความร้อน บางคนเนี่ยเขาก็จะอัปเกรดขึ้นไปให้มันใช้ได้ถึงเป็นพวก ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับเครื่องที่เราใช้ทั่วๆไป แต่ถ้าใครที่จะต้องการปริ้นวัสดุที่ต้องอยู่ในตู้อบความร้อนสูงๆเป็น100องศาเนี่ย เช่นพวก PEEK หรือว่า PEI นะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น water cooling นะครับ ต่อมาในส่วนของ heat break นะครับ หรือว่าตรงส่วนที่วงกลมสีแดงตรงนี้ไว้นะครับ ตรง heat break นี้เนี่ยเราจะแบ่งได้ออกเป็น 2 รูปแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือแบบที่เป็น all metal กับแบบที่เป็นท่อเทฟลอนหรือว่า PTFE นะครับ สองอันนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยที่เป็น all metal นะครับ มันจะทำให้เราสามารถปริ้นอุณหภูมิได้สูงขึ้น เพราะว่า ไอตัวท่อเทฟลอนเนี่ยครับมันจะทนอุณหภูมิได้ถึงประมาณ 240ถึง250 นะครับ แล้วมันก็จะละลาย ดังนั้นเราจะปริ้นพวกวัสดุที่อุณหภูมิสูงๆ เช่นพวกไนลอน หรือว่า PC ได้ยากขึ้นนะครับ มันจะไม่สามารถทำได้ด้วย heat break ที่เป็นแบบท่อเทฟลอนนะครับ ก็จะต้องเป็นอัปเกรดเป็น all metal อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน ในส่วนของ heat break เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ ว่าถ้าไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมัน หรือว่าผลิตมาไม่ดีนะครับ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาเช่นหัวตัน หรือว่าเกิดปัญหาอื่นๆมาได้นะครับ ก็ต้องซื้อในส่วนของที่เป็นพวกได้มาตรฐานนิดนึง เช่นพวกจากแบรนด์ Micro Switch หรือว่า E3D นะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนใน heat block นะครับ heat block เนี่ยก็จะมีตัว thermistor หรือว่าตัววัดอุณหภูมิ แล้วก็ตัว heat element นะครับ ที่จะเอามาทำให้ filament ละลาย ตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมาก เป็นแค่เหมือนกับตัว เก็บความร้อนนะครับ ไม่ให้ มันกระจายไปส่วนอื่น แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ทำให้ filament ละลายก่อนที่มันจะดันออกมาที่ nozzle นะครับ และในส่วนสุดท้ายก็คือ nozzle nozzle ตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบ เช่นพวก hardened steel เป็น stainless steel เป็น brass หรือว่าทองเหลืองนะครับ หรือว่าเป็น nozzle X ของ E3D นะครับ ก็จะมีวัสดุที่หลาย ๆ อย่าง ก็จะใช้ในแต่ละแอปพลิเคชันที่ต่างกันนะครับ เช่น print abrasive filament หรือเปล่า print อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็ อายุการใช้งานยังไงนะครับ ก็เป็นส่วนที่เราต้องมาดูกันในอนาคตนะครับ ต่อมาตรงนี้เนี่ยจะมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณภาพของ nozzle นะครับ ก็คือจะต้องดีในระดับหนึ่ง ถ้าไม่ดีนะครับ มันก็อาจจะเกิดปัญหาได้คล้ายๆกับตัว heat break ที่มันจะทำให้ตันหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ แบรนด์ที่ผมแนะนำก็เหมือนเช่นเลยนะครับ E3D หรือว่า Micro Switch ส่วนของพวกจีนเนี่ยมันก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าเราจะได้ในล็อตที่มันดีหรือเปล่า หรือว่าได้คุณภาพหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกที ต่อมานะครับในส่วน hot end ในรูปแบบต่างๆเนี่ยมันจะมีเยอะมากนะครับ เท่าที่อยู่ใน community เนี่ยมันจะมีทั้งหลายแบบมากทั้ง J-Head มี ของ RepRap เนี่ยเพียบนะครับ ทั้งของ Ultimaker ก็ด้วย MakerBot ก็ด้วยนะครับ แต่ละคนก็จะมีดีไซน์ตัว Hot End ออกมาเหมือน ที่มันเป็นของตัวเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะยกมาสัก 4 ตัวที่มันค่อนข้างที่จะดังนะครับแล้วก็น่าสนใจ อันแรกก็คือ E3D V6 นะครับ จะเป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะเห็นได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็มี พวกโคลนออกมาเพียบเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Slice Engineering Mosquito Series นะครับ เขาก็จะมีทำเป็น Mosquito แบบพวก Magnum เป็นพวกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราปริ้นได้เร็วขึ้น หรือว่า มีส่วนของการทำความร้อนที่ยาวขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่อาจจะใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันค่อนข้างดี แต่ส่วนตัวแล้วผมยังไม่เคยลองนะครับ ต่อมาก็คือ MK8 นะครับ หรือว่าพวกของที่ Creality ชอบใช้นะครับ จะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้ และสุดท้ายนะครับก็คือ Diamond Hot End อันนี้เนี่ยผม ยกขึ้นมานะครับ บางคนอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จัก แต่ถ้าใครรู้จักนะครับ มันจะเป็น Hot End ที่เอาไว้ ผสมสีได้ด้วย หรือว่าปริ้นเป็น Multi Color นะครับ ก็จะเป็น 3 ปล่องนี้ออกมาเพื่อให้เรา feed filament เข้าไปแต่ละช่องนะครับ ก็จะเป็นพวก dual nozzle หรือว่าอันนี้นะครับที่เห็นก็คือเป็น 3 แฉกนะครับ ก็คือได้ triple extruder นะครับ ครับก็ส่วนสุดท้ายนะครับที่เราจะมาดูกันในคลิปวิดีโอนี้ก็คือในเรื่องของการประกอบมีข้อควรระวังยังไงบ้างนะครับ คราวนี้ที่เห็นในรูปด้านขวาเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ผมปริ้นออกมานะครับ เป็นโมเดลตัวใหญ่ๆของตัว E3D V6 เพื่อที่จะเอามาประกอบให้ดู แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับข้อควรระวังในการประกอบนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูของจริงนะครับ แล้วก็ผมจะมีให้trick แล้วก็ tips ต่างๆ ในการประกอบตัว Hot End นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับก็จากที่เราได้เห็นสไลด์นะครับ เราจะทำการประกอบการตัวนี้ดูนะครับ เป็นสเกลตัวใหญ่ขึ้นมาเพื่อให้เราเห็นได้ชัดนะครับ คราวนี้ไอตัว nozzle ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบระบบ all metal นะครับ เพราะว่าตัวท่อเทฟลอนเนี่ยจะมาอยู่ถึงแค่ตรงนี้ จะไม่ได้เข้ามาถึงข้างหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบ all metal แล้วก็เป็นแบบระบบ Bowden นะครับ เพราะว่าจะมีตัว pneumatic connector ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีวิธีการประกอบยังไงนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะทำการประกอบตัว pneumatic connector เข้าไปข้างบนนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเป็นระบบ direct drive ก็ไม่จำเป็นต้องประกอบนะครับ ประกอบปุ๊บตรงนี้ถ้าเป็นของจริงนะครับ ก็คือให้มันแน่นเลยนะครับ ต่อมาผมจะประกอบตัว heat break นะครับ หรือว่าตัวดำๆตัวนี้ อันนี้ด้วยการที่มันเป็นระบบ all metal เนี่ย มันจะไม่มีตัวท่อเทฟลอนอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหล่นลงมา ถ้าของใครเป็นแบบท่อเทฟลอน แล้วท่อเทฟลอนที่มันอยู่ตรงนี้หล่นเนี่ยต้องระวังนะครับ ให้ใส่เข้าไปด้วย คราวนี้เนี่ยก็คือให้ขันนะครับ ขันตัว heat break เนี่ยเข้าไปให้ได้ไกลมากที่สุดนะครับ จนมันแน่นนะครับ ซึ่งถ้าเป็น all metal นะครับ ต้องมีข้อควรระวังนิดนึง คือระวังอย่าให้หมุนแรงไป หมายถึงว่าอย่าให้มันแน่นเกินไปนะครับ เพราะว่าตรง เหล็กตรงนี้นะครับ มันจะบางมากๆของจริงนะครับ ซึ่งผมมีหลายเคสแล้วที่หมุนแรงเกินไปนะครับ จนมันหักเลย ก็อันนี้ให้ระวังนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระบบแบบพวกท่อเทฟลอนเนี่ยมันจะหนากว่าหน่อย ก็แต่ยังไงก็ต้องควรระวังไว้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือขันเข้าไปให้ได้ไกลมากที่สุด ต่อมานะครับ ผมก็จะใช้วิธีการ อันนี้เป็น heat block นะครับ เราก็ใช้วิธีการที่เอา nozzle เนี่ยขันเข้าไปให้สุดก่อนนะครับ ซึ่งมันมีหลายวิธีมากครับในการประกอบ บางคนอาจจะเอาตัว heat block เนี่ยไปต่อกับตัว heat sink ชุดประกอบ heat sink ตรงนี้ไว้นะครับ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวแล้วผมจะประกอบตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ก็ขันเข้าไปให้สุดเหมือนกันนะครับ อันนี้มันจะมี gap นิดนึงเพราะว่าเป็นเรื่องของการปริ้นแต่ว่าของจริงแล้วเนี่ยครับมันจะไม่มี gap เลย แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาประกอบเข้ากับตัว assemble ที่เรา assemble ไปตะกี้นี้นะครับ แล้วข้อควรระวังนะครับตรงนี้คือ เราจะต้องประกอบให้ถ้าสังเกตนะครับ คือตรงนี้ระหว่าง nozzle กับตัว heat break เนี่ยมันจะไม่มีระยะห่างกันเลยนะครับ ห้ามมีระยะห่าง เพราะอะไร เพราะว่าสมมตินะครับว่ามันเกิดมีระยะห่าง สมมติเราประกอบไม่แน่นนะครับแล้วเกิดมีระยะห่างแบบนี้ filament ที่มันจะละลายนะครับ มันจะมาละลายแล้วก็ติดอยู่ตรงนี้ ซึ่งอย่างถ้าเราทำความร้อนอยู่มันจะไม่เป็นไรนะครับ แต่เมื่อมันแข็งตัวขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเรื่องนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้พลาสติกตรงนี้มันมาสะสมกันอยู่ในเกลียวนะครับ แล้วก็นึกภาพว่า ถ้ามันมาผสมกันเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับป่องกลมๆนะครับทำให้มันไม่สามารถย้อนกลับรูเข้าไปได้นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาพวกหัวตันหรือว่าฉีดไม่ออกต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวังข้อที่1นะครับว่า จะต้องทำให้มันไม่เกิดรูเลยใดๆนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยเขาก็จะประกอบตัว heat break นี้นะครับ เข้าไปก่อน สมมตินะครับว่าประกอบเข้าไปแบบนี้ แล้ว nozzle นะครับเขาก็ประกอบตามหลัง มันจะทำให้ตัว nozzle เนี่ยมันยื่นออกมาเยอะนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรมาก แต่จะเป็นข้อควรระวังนิดนึงครับ คือเรื่องการถ่ายเทความร้อนเนี่ยมันจะมาตรง nozzle ได้น้อยลง ซึ่งเราไม่ต้องการให้ตัว nozzle เนี่ยมันเย็นนะครับ เพราะมันเป็นจุดที่ต้องทำความร้อนให้พลาสติกที่เป็นเหลวๆเนี่ยไหลออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวัง อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ บริเวณ heat block กับตรง heat sink นะครับ มันจะใกล้กันไป หรือบางคนเนี่ยไม่รู้เรื่องก็คือขันติดเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้การถ่ายเทความร้อนของ heat sink เนี่ยทำเป็นไปได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ และนอกจากนี้นะครับ มันยังทำให้เกิดการละลาย filament ในจุดอื่น เพราะอุณหภูมิตรงนี้เนี่ยมันสูงมากๆนะครับ เขาเลยจะต้องมี part ตรง heat break เนี่ยเพื่อให้ heat เนี่ยมันไม่ได้ ถ่ายเทความร้อนไปเยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวังนิดนึงนะครับ คราวนี้นะครับ หลังจากที่เราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วก็พูดเรื่องข้อควรระวังของการประกอบไปแล้ว เวลาที่เราถอดนะครับ มันอาจจะยากนิดนึง เพราะว่า ไอ้ nozzle กับตัว heat break เนี่ยมันจะดันกันอยู่ นึกภาพตามนะครับว่ามันดันกันอยู่ทำให้เนี่ยเราไม่สามารถขันออกมาได้เลย ถ้าเป็นของจริงนะครับ บางคนมันอาจจะขันออกมาไม่ได้ เพราะว่า มันติดกันแน่น วิธีการนะครับก็คือให้เราคลายตัวเอาตัวประแจแบบประแจเลื่อนนี้นะครับ มา จับตรง heat block แล้วก็ขันมันออกมานิดนึง ให้มันคลายออกก่อนนะครับ แล้วค่อย ขัน nozzle ออก จะได้ไม่เกิดปัญหาที่ว่าหัวตรง nozzle เนี่ยมันหักออกมาเกลียวติดอยู่ข้างใน หรือว่าตัว heat break ตัวนี้เสียนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังที่เราจะต้องมาพิจารณาในเรื่องของการถอด และการถอดอีกครั้งอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือเราจะต้อง heat ตัว heat block เนี่ยให้มันอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างเช่นเป็น 230 นะครับ เพื่อให้เหล็กเนี่ยมันขยายตัว เช่นเดียวกันกับตอนที่เราประกอบนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะต้อง heat ตรง heat block ให้ขึ้นไปถึง 230 หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ เพื่อให้ตัวนี้เนี่ยมันขยายตัว เกลียวมันขยายตัวนะครับ แล้วเวลาที่เราล็อกเข้าไปเนี่ยมันจะได้แน่นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเวลาที่มันเย็นตัวลง มันหดตัว มันก็จะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันจะหลวมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทิปที่ควรจะใช้ในการประกอบนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะได้ตัวโมเดลนี้เนี่ยไปปริ้นเพื่อใช้งานในการสื่อการสอนหรือว่าปริ้นเอาไว้ประดับตกแต่งนะครับ ก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเป็นลิงก์ของ Thingiverse นะครับ ดีไซน์นี้ไม่ใช่เป็นดีไซน์ของผม เป็นดีไซน์ของคนอื่นนะครับ ผมเอามาใช้เป็นสื่อการสอน ก็หวังว่าเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆน้องๆ จะได้ความรู้ความสามารถตรงนี้เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ